Köprü nehrin ตึดตึดตึด Köprü köprü nerede köprü onuncu köprü On birinci nehrin
สะพาน
nehir
ก็ต้องอยู่บนแม่น้ำ
Evet สะพานอยู่ด้านบนแม่น้ำ
Üstünde.
Üstünde üstünde Evet Köprü nehrin üstünde สะพานอยู่ด้านบนแม่น้ำซึ่งรากศัพท์ที่น่าสนใจนะคือศัพท์คำนี้ค่ะ nehrin รากศัพท์ของมันคือ nehir
Nehir.
ใช่ไหมคะ nehir ทีนี้เนี่ยเติม in เข้าไปปุ๊บอ้าวตัวนี้สระตัวนี้ตัดทิ้งนะคะตัว e ตัวที่สองก็เลยกลายเป็น nehrin แม่น้ำ Evet Kafe nehrin ตึดตึดตึดคาเฟ่คือนี่ค่ะ
สอง สิบสองค่ะ
Evet นี่ก็คือ nehrin แม่น้ำคาเฟ่กับแม่น้ำ
อยู่ริม
อยู่ริมใช่ไหมคาเฟ่อยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมใช้คำว่า
อ่า Kenarında
Kenarında
Kenarında Kenarında
Kenarında Kafe
เค
nehrin kenarında
Kenarında.
คาเฟ่อยู่ริมแม่น้ำค่ะ